กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนๆมวยปล้ำชาวไทยทุกๆท่านนะครับขอต้อนรับทุกๆคนทุกๆท่านแฟนมวยปล้ำทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของผมอีกครั้งหนึ่งกับช่วงใหม่ของผมครับเป็นพอดแคสต์นะฮะซึ่งเราจะมาพูดเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆมาวิเคราะห์เหตุการณ์ต่างๆเนื้อเรื่องต่างๆอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการมวยปล้ำนะฮะโดยเฉพาะมวยปล้ำหญิงนะครับเพราะว่าช่องของเรานะครับแน่นอนนะฮะว่าช่องของเรามีคอนเทนต์หลักๆคือมวยปล้ำหญิงนะครับเราก็จะมุ่งเน้นไปที่มวยปล้ำหญิงมากกว่านะฮะ หลังจากที่ผมเคยโพสต์คลิปไปก่อนหน้านี้นะฮะว่าผมไม่ได้ทำคลิปพากย์มวยปล้ำต่อแล้วนะครับเนื่องจาก ทุกวันนี้ประเทศไทยสามารถดูมวยปล้ำแบบถูกลิขสิทธิ์ได้แล้วนะครับถ่ายทอดสดจากเมืองนอกแล้วก็พากย์ไทยโดยนักพากย์มวยปล้ำในตำนานอย่างน้าติงนะฮะเรียกว่าถ่ายทอดสดมานี่น้าติงก็พากย์เลยฮะก็ถ้าใครอยากรับชมแบบถูกลิขสิทธิ์นะครับก็สามารถไป ติด 3BB ได้นะครับที่ ช่อง 3BB กิกะทีวีนะครับก็จะได้ดูมวยปล้ำแบบถูกลิขสิทธิ์แล้วก็แบบสดๆร้อนๆกันฮะก็จะมีทั้ง Raw และ SmackDown แต่ว่าไม่มีศึกใหญ่นะฮะศึกใหญ่ก็ต้องไปหาดูใน WWE Network เอาเท่านั้นนะครับเราจะมาพูดถึง topic ของเราในวันนี้นะครับซึ่ง topic นี้เรียกว่าไม่พูดถึงไม่ได้เลยทีเดียวนะครับเพราะ เดือนมกราคมของทุกปีนะครับเรียกได้ว่าเป็นเหมือนกับเทศกาลของแฟนๆมวยปล้ำทั่วโลกนะฮะเพราะว่า ในเดือนมกราคมเนี่ยมันจะมีศึกใหญ่อีกศึกหนึ่งของ WWE เว้ยเป็นศึกแบบศึกใหญ่ต้นปีเป็นศึกใหญ่ใน Big 4 ของ WWE ก็คือ Big 4 ของ WWE คืออะไรนะครับผมจะอธิบายก่อน Big 4 ของ WWE ก็คือ4ศึกใหญ่ที่เป็นศึกหลักๆในแต่ละปีของ WWE นะครับจะมีต้นปีก็จะมี Royal Rumble แล้วก็ศึกใหญ่ที่สุดของวงการมวยปล้ำโลกนะฮะอย่างศึก WrestleMania นะฮะแล้วก็จะมี Summer Slam นะฮะอันนี้เป็นช่วงฤดูร้อนของฝรั่งเขานะฮะประมาณเดือนสิงหาคมแล้วก็จะมีศึก Survivor Series นะครับเดือนพฤศจิกายนนะครับ วันนี้เราจะตัดทุกศึกออกไปวันนี้เราจะมาพูดถึงศึก Royal Rumble ก่อนศึก Royal Rumble คืออะไรศึก Royal Rumble คือศึกใหญ่ประจำเดือนมกราคมนะฮะ เรียกได้ว่ามีกติกาพิเศษก็คือจะมี30คนนะฮะสู้กันบนเวทีเดียวแล้วก็จับเหวี่ยงคู่ต่อสู้ตกเวทีทีละคนทีละคนข้ามเชือกเส้นที่3เท่านั้นนะครับไม่ได้ขึ้นมาทีเดียว30คนแต่ว่าจะออกมาทีละคนทีละคนทีละคนซึ่งความสนุกเนี่ย เราก็จะได้ลุ้นว่าใครจะออกมาบ้างออกมาเป็นคนที่เท่าไหร่แล้วใครจะตกเวทีบ้าง แต่ละปีจะมีตัวเต็งเป็นใครบ้างใครจะชนะบ้างถามว่าคนที่ชนะศึก Royal Rumble ได้อะไรนะฮะสำหรับคนที่ชนะศึก Royal Rumble นะครับก็จะได้ตั๋วไปศึก WrestleMania นะครับ ก็คือจะได้ไปเลือกท้าชิงแชมป์เส้นใหญ่นะฮะ ของฝั่งผู้ชายก็จะเป็น WWE Champion แล้วก็ Universal Champion นะครับ ของฝั่งหญิงก็จะเป็นแชมป์โลกหญิงฝั่ง Raw กับ SmackDown นะฮะ ก็สามารถเลือกเส้นไหนก็ได้นะฮะที่อยากท้า และวันนี้เราจะมาพูดถึงตัวเต็งที่จะชนะ Royal Rumble ปีนี้ โดยความคิดของผมเองย้ำนะฮะว่าความคิดของผมเองนะครับ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์ทีละคนกันเลยครับผม คนแรกนะครับเบลลี่ครับ ถามว่าทำไมต้องเป็นเบลลี่ ในความคิดของผมนะครับ ผมคิดว่า ตอนนี้วงการมวยปล้ำเนี่ย คือ มีตัวท็อปของดิวิชั่นหญิงอยู่ 4 คนก็คือชาร์ลอตเบกกี้ซาชาแบงค์แล้วก็เบลลี่นะฮะ ซึ่งตอนนี้เบกกี้กับชาร์ลอตชนะไปแล้ว 2 คน เหลือเบลลี่กับซาชาแบงค์ซึ่งตอนนี้ซาชาแบงค์ถือแชมป์โลกหญิงฝั่ง SmackDown อยู่ เพราะฉะนั้นเหลือเบลลี่ ผมคิดว่ายังไง 4 คนนี้ต้องชนะ Royal Rumble ครบทั้ง 4 คนอยู่แล้วไม่ปีใดก็ปีหนึ่ง เพราะ นั้นผมเลยคิดว่าปีนี้เบลลี่น่าจะมีโอกาสที่ชนะและไปท้าชิงแชมป์กับใครสักคนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนรักของตัวเองอย่างซาชาแบงค์หรืออาจจะเป็นอาเจอาสึกะนะฮะ ก็ต้องรอดูครับ คนต่อมาครับเรียริปลีย์ถามว่าทำไมต้องเป็นเรียริปลีย์ปีที่แล้วเนี่ยนางปล้ำชิงแชมป์โลกหญิง ฝั่ง NXT กับชาร์ลอตนะครับ ซึ่งตอนนั้นนางเป็นแชมป์ก็แพ้ไปแพ้ชาร์ลอตไป หลังจากนั้นเรียริปลีย์ก็ปล้ำอยู่ NXT มาตลอดครับ แล้ว ศึก NXT New Year Evil นะฮะนางเจอกับเรเกลกอนซาเลสแบบ Last Woman Standing Match นะครับ ก็แพ้ไปอย่างยับเยินเลยนะฮะผมก็เลยคิดว่า นี่อาจจะเป็นโอกาสของเรียริปลีย์แล้วหรือเปล่าที่ต้องขึ้นค่ายหลักอย่างไม่ Raw แล้วก็ SmackDown นะฮะ ซึ่งไม่แน่นะเธออาจจะมา ในศึก Royal Rumble ก็ได้ครับ แล้วจับเหวี่ยงคู่ต่อสู้อีก 29 คนตกเวทีไป แล้วทำให้เธอได้ไปท้าชิงแชมป์นะฮะ ผมก็คิดว่าเธอเนี่ยฝีมือดี มีหน่วยก้านดีแบบ ทุกอย่าง perfect ฮะสำหรับรีอาริปลีก็น่าลุ้นนะฮะสำหรับเธอคนนี้ ดาวรุ่งหน้าใหม่ไฟแรงครับ รอนด้าราวซี่ครับ รอนด้าราวซี่นะฮะหายไปตั้งแต่ปี 2019 ครับ หลังจบศึกเรสเซิลเมเนียครั้งที่ 35 นะครับ ซึ่งแพ้เสียแชมป์ไปให้เบกกี้ลินช์นะครับ ตอนนี้เบกกี้ลินช์ก็ ไปเลี้ยงลูกอยู่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาตอนไหนอาจจะก่อนเรสเซิลเมเนียนะฮะเห็นข่าวว่าอย่างนั้นนะฮะอ่ะตัดกลับมาที่รอนด้าราวซี่ครับ ก็เธอก็หายไปเป็นแบบปีหนึ่ง ปีกว่าเลยก็ได้ประมาณนั้นน่ะ ผมคิดว่าเธอจะมาตั้งแต่ในปี 2020 ใน Royal Rumble ปี 2020 นะฮะ เธอก็ไม่มาก็ เธอก็ไม่มีบทบาทอะไรเลยนะฮะ เธอก็ไปทำ channel YouTube ไป cast เกมนะครับ ไปติดตามเธอได้นะครับ ซึ่ง หลังๆมาเนี่ยผมเห็นเธอลงคลิป เกี่ยวกับมวยปล้ำบ่อย เหมือนไปถ่ายโฆษณามวยปล้ำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ ในการ cast เกมของ WWE เนี่ยเธอก็ได้มา cast ร่วมกับนักมวยปล้ำหลายๆคนด้วยซึ่ง และอีกอย่างจุดสังเกตของผมก็คือ ตอนนี้ WWE ลงคลิปรอนด้าราวซี่เยอะมากลงคลิปแมตช์เก่าๆของเธอเยอะมากซึ่งผมก็เลยคิดว่าอาจจะถึงเวลาแล้วหรือเปล่าที่รอนด้าราวซี่จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งใน WWE ครับ คนต่อมาครับนั่นก็คือเบียนก้าเบลแลนะครับ EST of SmackDown นะฮะก็เธอขึ้นค่ายหลักเมื่อปี 2020 นี้เองนะฮะขึ้นมา เป็น Main Roster ของ SmackDown นะฮะซึ่งเธอคนนี้ก็ฝีมือดีมากนะครับสำหรับผมผมชอบเธอมากแต่ว่าฝีมือดี คือ ทุกอย่าง perfect หมดนะฮะสำหรับเธอคนนี้ ผมก็เลยคิดว่าปีนี้ เธออาจจะเป็นตัวเต็งอีกคนหนึ่งเพราะว่าปีที่แล้วเธอจับคู่ต่อสู้เหวี่ยงตกเวทีไปหลายคนมากนะฮะก็ปีนี้ก็น่าลุ้นนะฮะสำหรับเบียนก้าบาแลครับ แล้วคนสุดท้ายครับนั่นก็คือเชนาเบรเซอร์ครับ ก็คือป้าเชน่านี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามีข่าวว่าปีที่แล้วเธอจะเป็นผู้ชนะนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็เปลี่ยนบทกระทันหันครับกลายเป็นชาร์ลอตแฟร์ชนะไป ซึ่ง เชน่านะฮะขึ้นค่ายหลักเมื่อปีที่แล้วนะฮะขึ้นมาเล่นงานเบกกี้ลินแล้วก็ไปชิงแชมป์กับเบกกี้ลินในศึกเรสโซมาเนียครั้งที่36แต่ว่าก็แพ้เสียแชมป์ไปส่วนผลงานในปีที่ผ่านมาเธอก็เป็นแชมป์ tag team หญิงนะฮะคู่กับไนอาแจ็คแต่ว่าตอนนี้ก็เสียให้ชาร์ลอตกับอสึกะไปแล้วนะครับซึ่งชาร์ลอตก็เพิ่งกลับมานะฮะ ผมก็เลยคิดว่า ไม่แน่นะปีนี้ WWE อาจจะให้เชน่าเบเซอร์ชนะก็ได้เพราะว่าที่ผ่านมาเธอก็มีผลงานที่ดีมาโดยตลอดนะฮะก็ได้ยินข่าวว่าเธอจะได้ Money in the Bank เธอก็ไม่ได้สุดท้ายก็เป็นอสึกะจะได้แชมป์ตอนไหนก็ไม่ได้แต่ว่าปีที่แล้วอย่างน้อยก็ยังถือแชมป์ tag team อยู่นะฮะก็ ปีที่แล้วก็ขึ้นมาเป็นคนที่30ซะด้วยนะครับเชน่าเบเซอร์ ขึ้นมาเป็นคนสุดท้ายนะฮะแล้วก็เหวี่ยงคู่ต่อสู้ลงไปหลายคนนะฮะแต่ว่าสุดท้ายก็ โดนชาร์ลอตเกี่ยวคอตกเวทีไปนะครับ ก็ต้องรอดูครับว่า WWE ในปีนี้เนี่ยจะปั้นเชน่าเบเซอร์ให้ไปถึงระดับแชมป์โลกหรือไม่ครับก็ต้องรอดูนะฮะ และนั่นก็คือทั้งหมดนะครับที่ผมได้ทำการคิดวิเคราะห์มานะครับแล้วท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่ดูอยู่มีความคิดเห็นอย่างไรเป็นแฟนมวยปล้ำมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้นะครับในใต้เมนต์ข้างล่างนี้เลยนะฮะ ส่วนแมตช์อื่นในศึก Royal Rumble นะฮะของผู้หญิงผมก็คิดว่าซาชาแบงจะป้องกันแชมป์กับคาเมล่าแล้วก็อาเจอาซึกะจะป้องกันแชมป์กับใครสักคนนะฮะตอนนี้ยังไม่ได้มีประกาศออกมาว่าอาเจ จะเจอกับใครนะฮะจะป้องกันแชมป์กับใครตอนนี้คนที่ ประกาศเข้าร่วมศึก Royal Rumble นะฮะก็จะมีนายแจ็คชาร์ลอตแฟลร์แมนดี้โรสเดนาบรูคแล้วก็เบลลี่แล้วก็เบียนก้าบาแลนะฮะตอนนี้มีแค่นี้นะครับ อาจจะไม่ประกาศออกมาทั้ง30คนนะครับนอกนั้นอาจจะไปเก็บไว้เซอร์ไพรส์เอานะฮะก็รอดูครับว่าจะเป็นใครบ้าง โอเคผมขออนุญาตแจ้งข่าวนิดหน่อยนะฮะเกี่ยวกับ วงการมวยปล้ำตอนนี้ครับวันนี้วันที่17มกราคมนะฮะที่ผมอัดคลิปอยู่นี่ซึ่งศึก Royal Rumble นี่จะจัดขึ้นวันที่31มกราคมตรงกับวันที่1กุมภาพันธ์ ตอนเช้าตามเวลาประเทศไทยนะครับส่วนเรื่องที่ผมจะแจ้งนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับ WrestleMania ครั้งที่37นะครับ WrestleMania ครั้งที่37นะฮะปีนี้จะเป็นทีมฮอลลีวูดนะฮะ จัดกันเดือนมีนาคมนะครับก็ปีนี้ก็ โดน เปลี่ยนแผนอีกแล้วนะครับ WrestleMania ปีนี้เปลี่ยนแผนเป็นจัด2วันเหมือนปีที่แล้วนะครับในสนาม Raymond James Stadium นะครับซึ่งปีที่แล้วจะไปจัดอยู่ Raymond James Stadium นะฮะอยู่ที่ Tampa Bay นะฮะก็ปีที่แล้วก็ไม่ได้จัดครับเนื่องจากโควิดครับปีนี้ก็โควิดอีกครับทำให้เปลี่ยนแผนอีกแล้วนะครับแต่ว่าเป็นการเปลี่ยนแผนที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะฮะ โดยเมื่อเช้านี้นะฮะ WWE ได้ประกาศ WrestleMania ออกมา3ปีติดเลยนะฮะประกาศกันล่วงหน้ายาวๆเลยนะฮะสำหรับ WrestleMania นะฮะ สรุปก็คือปีนี้นะฮะไปจัดที่ Raymond James Stadium ในแทมปาฟลอริดานะฮะ2วันเหมือนเดิมนะฮะอาจจะมีผู้ชมเข้าดูฮะแต่อาจจะ เป็นจำกัดผู้ชมนะฮะปีหน้านะครับจะไปจัดกันที่ AT&T Stadium นะฮะเป็นสนามที่เคยจัดในศึก WrestleMania ครั้งที่32นะครับที่ดัลลัสเท็กซัสนะครับส่วน WrestleMania ครั้งที่39นะครับจะไปจัดกันที่ลอสแองเจลิสแคลิฟอร์เนียใน SoFi Stadium นะฮะซึ่งเป็นทีมของ WrestleMania ปีนี้แหละที่จริงต้องจัดปีนี้แต่เลื่อนไปเป็น2ปีข้างหน้านะฮะ หวังว่าปีนั้นจะมีคนดูแล้วนะครับเพราะว่าโควิดจะหายอะไรทุกอย่างตอนนี้อเมริกาก็เริ่มฉีดวัคซีนกันแล้วนะครับตอนนี้โอเคครับขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ติดตามผมมาตลอดนะฮะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่และเป็น FC ผมตั้งแต่ผมพากย์มวยปล้ำมาผมก็ต้องขอบคุณจริงๆนะฮะ โอเคครับขอบคุณทุกๆคนนะฮะที่เสียสละเวลามาดูคลิปนี้ครับวันนี้ขออนุญาตจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะฮะแล้วก็ลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ